เอา
ผู้ที่
มื้อนี้
พ่อเฒ่ากับลูกเขย
แม่เฒ่า พ่อเฒ่ากับลูกเขย
เออ
พ่อเฒ่ากับลูกเขยบ่ พ่อแม่เฒ่าบ่
พ่อเฒ่ากับลูกเขยไปเฮ็ดลี
เออ เอา
ไปรถพอดีไปเฮ็ดต้อน ยามเดือน 9 เดือน 10 เนาะ
จักหน่อยนี่ เฮาลงอวยนี่
เออ ลมอวยมันก็ไปเฮ็ดต้อน
ลมไปอวย
ต้อนกับพุ่นละ ทางนาเฮาพุ่นละ ทางห้วย ก็เลยไปรถ พ่อเฒ่าหิวซ่า คนสูบซ่าเนาะ
สมัยตะกี้
สมัยตะกี้สูบซ่าเด้
เออ ซ่า
ทิดๆ มานี่ว่าแม่นหยัง
เออ
อันมึงไปบอกแม่เฒ่ามึงให้ซอยซ่ามาให้ได้จัก 10 ปิดว่าซั่น
10 ปิด
เออ ปาด ปิดหนึ่งนั่น ปิดหนึ่งอัน
โอ้
เออ
อันสูบปิดนั่น
เออ
เพิ่นน่ะปิด เขาเอิ้นปิด
หลอด หลอดมึง เออ
อันซุมื้อเขาเอิ้นหลอดเอิ้นหยังก็แล้วแต่
อืม
ซอยซ่าได้มาให้ 10 ปิดว่าซั่น ลูกเขยคิดนโยบายได้บัด อ้อ กูสิไป แม่ แม่ว่าซั่น
หลอดเนาะ
อัน โอ้ย อีพ่อเราจักว่าหยังน่ะ เพิ่นว่าให้มาเฮ็ดให้เจ้าว่า เอาเนี่ยเว้าไปทั่วให้แล้วทิด
เทื่อก็ถามมันติ ติ
บ่เทื่อก็เอิ้นถามมันติล่ะ
แม่นดีบ่
พ่อเพิ่นมาให้ดอก เป็นบ้าบ่ให้มันแม่ว่าซั่น ผู้ลูกเขยว่า โอ้ ผู้แม่
เออ ผู้แม่เฒ่าว่า
ผู้ลูกเขยว่า
ผู้ลูกเขย พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าฮ้องมาว่า
พ่อเฒ่าฮ้อง อ้อยมันแท้แม่ว่าคน
สิแพงบ่เฮ็ดหยัง แพงบ่ซะแตกหยังบ่
บ้านไปฮอดมันก็เมียนเอาโลด เมียนมันก็ไป ไปบ้านเฮ็ดแล้วเพิ่นตื่นเด้อบาด
เออ
มานานลงมาเถอะน้อว่าซั่น ขึ้นไป เจ้าก็มาโพดมาโพด จังได๋จังมาแต่งให้ลูกเขยมาเฮ็ดให้ข้อย
เออ
เพิ่นนำแม่เฒ่า
ป๊าดโธ่ แม่นอีหลีบ่ แม่น บ่แม่นจังได๋มันเจ้ามาแต่งข้อย
เออ
เพิ่นนำแม่เฒ่าอะ
นำแม่เฒ่าแล้ว
ลูกเขยก็คิดเด้บาด เฮ็ดผิดแล้ว แล่น บ่มีมันอยู่แล้วบาดนี้ ไปอยู่กกไม้ กกไม้ ไปลี้อยู่ปลายไม้สูงๆ เหมือนบัง
เออ
พ่อเฒ่าก็ได้หมาอีดำไป
เออ
นำหาได้สิไปกัด
ไปเมี้ยนมัน
สิไปเมี้ยน สิไปฆ่า
เออ
สิไปฆ่าลูกเขย
เออ บาดนี้ผู้ลูกเขยลี้อยู่บาดนี้ หมาเห่า เห่า เห่าจังนั้นก็บ่เห็นแนวคนลี้
คนลี้
เนาะ โอ้ย โคตรแม่งเลยว่าซั่น ทั้งลูกเขยก็ลี้ดีหรอกบาดนี้ แม่เฒ่า โอ้ พ่อเฒ่านี่รถ กูฟาดหมาหั่นแหล้วบาด มึงมาเห่าฮ้ายแต่ว่า เพิ่นนั่น เอ้า สิมาเว้าบ้านว่าหั่นเพิ่นว่า
โอ้ ลูกเขย ลูกเขยเห็น
ลูกเขย
ลูกเขยเห็น
พ่อเฒ่าขี่หมาว่า เออ ก็ซั่นลงมาสถิตให้มันเจ้ากันมาแล้ว กันสักก็แล้วดอกว่าเพิ่นว่า